เริ่มความสนุกกันที่เบื้องหลังละครสิงห์สั่งป่ากันก่อนค่ะ คนรอบข้างของดาวพรายเริ่มหดหายไปทีละคน โดยเฉพาะลูกน้องในแก๊งนางเสือดาว ก็ต้องจากไปทีละคนด้วยน้ำมือของเธอเอง แต่อย่างที่รู้กันว่ากฎเหล็กของแก๊งนี้ ใครทำผิดคิดทรยศจะต้องดวลปืนให้ตายกันไปข้างหนึ่ง พิ้งค์พลอยปภาวดีบอกเลยว่านี่เพียงแค่เริ่มต้นเท่านั้น หลังจากนี้เกมแก้แค้นยิ่งเดือดขึ้นแน่นอนค่ะ
ความจริงดราม่าเยอะนะ เราอะดราม่าเยอะมาก ไม่ทำแผลก็ไปยืนร้องไห้อะไรแบบนี้
ใช่ค่ะแบบเป็นคนน้องชายตายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
จริงๆมันเป็นกฎของแก๊งค่ะ
อืม
คือเป็นกฎที่โหดมากคือใครทำผิดกฎอะไรเงี้ยก็คือจะมาดวลปืนกัน
ฆ่าทิ้ง
ถ้าเกิดใครแพ้ก็คือตาย
<laughs> อ๋อ
เหงาเนาะเวลามาถ่ายก็
เหงาเหงา
หายกันไปหมดเลยอ่ะ
ตอนแรกๆแบบหกเจ็ดคนตอนนี้เหลือสามคนสองคนบ้างอะไรอย่างเงี้ย
มาเยอะมาก ใช่ค่ะ แล้วก็ไม่รู้ว่าจะตายตอนไหนด้วยลูกน้องเรา
ใช่ ผมยังหวั่นๆเลยนะเฮ้ยเราเราจะโดนเขาฆ่าตายไหมเนี่ยวันหนึ่ง <laughs>
ไม่ไม่โดน
เป็นซีนที่น่าดูอีกซีนหนึ่งเลย เป็นซีนที่บู๊มันแน่นอนไงก็ฝากติดตามชมด้วยค่ะ
สิงห์สั่งป่ารอชมหลังจบเส้นทางบันเทิงนะคะ
อ่าอย่าเพิ่งเปลี่ยนไปไหน อยากดูละครย้อนหลัง พิมพ์เลย ดับเบิลยู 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 ดอท บักกะบู ดอท ที วี คลิปดี คลิกดูบักกะบูทีวี